สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่คลาส Storytelling นะคะ Impressive Storytelling เล่าเรื่องอย่างไรให้จับจิตจับใจ สิ่งที่เราก่อนจะเข้าไปสู่บทเรียนทั้งหมด ครูง้ออยากจะถามทุกคนว่า Story หรือการเล่าเรื่องมันสำคัญยังไง เมืองนอกเนี่ยเขามีนักเล่าเรื่องเลยนะคะ เป็นอาชีพ Storyteller เลยนะคะ คือเป็นคนที่ไปเก็บรวบรวมเรื่องต่างๆ แล้วก็เดินทางเล่าเรื่องหรือแม้กระทั่งใครเคยได้ยินชื่อของแจ็คแคนฟิลด์ แจ็คแคนฟิลด์เนี่ยค่ะ เป็นผู้เขียนหนังสือ Chicken Soup for the Soul นะคะ ขายดิบขายดีทั่วโลกโหแบบเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเขาเลยค่ะ ถามว่าแจ็คแคนฟิลด์เป็นคนที่เก่งมากในศาสตร์วิชาแขนงใดแขนงหนึ่งหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ แจ็คแคนฟิลด์เก่งแค่แขนงเดียวค่ะ คือเป็นนักเล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือ วิธีการขายหนังสือของเขา เขาไม่ได้เล่าจากอัตชีวประวัติของเขานะแต่เขาไปเก็บเรื่องของคนทั่วโลกค่ะ คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนได้ คนที่ประสบความสำเร็จเอาเรื่องของคนต่างๆนานาเข้ามา แล้วรวบรวมเป็นเล่ม แล้วทำให้คนเนี่ยค่ะที่อ่านแล้วรู้สึก โอ้คนนี้เหมือนชีวิตฉันเลย คนนี้เหมือนชีวิตฉันเลย หนังสือเขาจึงกลายเป็นหนังสือที่ขายดีทั่วโลก ทำไมล่ะคะ เพราะว่าสตอรี่หรือการเล่าเรื่องมันคือข้อมูลที่มีชีวิตค่ะ เป็นข้อมูลที่มีจิตวิญญาณ สมมุติเวลาที่ครูเงาะสอนหนังสือเด็ก แล้วครูเงาะก็สอนไปว่าอ่ะมันมีอย่างนี้นะแต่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 เด็กก็จะเข้าใจแบบแค่ระดับสมองอะค่ะ แต่ถ้าคนจะทำให้คนหนึ่งคนเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ การเข้าใจแค่ระดับสมองมันจำแล้วก็ลืมค่ะ แต่ถ้าจำแล้วตราตรึง มันจะต้องผ่านการยกตัวอย่างที่เป็นเรื่องเล่าค่ะ การที่เราเอาเรื่องเรื่องเล่านะคะ มันจะยิงตรงเข้ามาที่หัวใจก่อน แล้วค่อยยิงขึ้นไปที่สมองกรองออกมาเป็น action อ่าต่างกันนะคะ เพราะถ้าเกิดยิงเข้าสมองปุ๊บมันจบที่สมองเลย แล้ว action มันจะเกิดบ้างหรือไม่เกิดบ้างก็ขึ้นอยู่กับเหตุและผลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น story มันยิงเข้าตรงสมองส่วนกลาง หรือที่เราเรียกว่าเป็นสมองส่วนของการตัดสินใจค่ะ นักพูดบางคนนะคะ ที่เป็นนักพูดเก่งๆ นักเล่าเรื่องเก่งๆเนี่ย เวลาที่เขาเล่าเรื่องนะคะ เขาจะสามารถจูนคลื่นสมองของตัวเขากับคนฟังให้เป็นคลื่นเดียวกัน ทำไมอ่ะทำไมเราต้องมีคลื่นเดียวกันด้วย เคยเจอคนที่เรารู้สึกว่าเคมีโดนกันไหมคะ นั่นคือคนที่มีคลื่นใกล้เคียงกัน ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่าเรื่องได้ เราจะจูนให้คนฟังเนี่ยมีคลื่นแบบเดียวกับเรา แล้วนั่นก็แปลว่าเขาจะเปิดใจให้กับเรา เพราะเขารู้สึกว่าเขากับเราเนี่ยมีความคล้ายกัน มีเคมีที่ตรงกันฉะนั้นนะคะ storytelling จึงเป็นเหตุทั้งหมดที่วันนี้เรามาเจอกัน มาเรียนเพื่อที่จะเอาไปใช้ใช้ที่ไหนได้บ้าง ทุกที่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณก็สามารถเริ่มจากการเล่านิทานให้ลูกฟังลองนึกถึงสภาพสิ ถ้าคุณเล่านิทานให้ลูกฟังแล้วลูกแบบ ไม่เอาไม่อยากฟังคุณพ่อคุณแม่หนูอยากฟังคุณครูเล่าคุณครูเล่าสนุก hurt ไหมมันเจ็บเหมือนกันนะสมมติเราเล่าเรื่องอยู่ แล้วกระต่ายก็วิ่งเร็วเชียว เต่าค่อยๆเดินทุกทั้งกระต่ายและเต่าดูเป็นเต่าทั้งคู่ถูกไหมคะ ลูกแยกไม่ออกอันไหนเต่าอันไหนกระต่ายถูกไหมคะงั้นวันนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ในครัวเรือนเลย เล่าเรื่องให้ลูกฟัง อันนี้ในครัวเรือนนะ ออกไปนอกบ้านไปที่ทำงาน คุณจะต้องเล่าไอเดียให้เจ้านายฟัง คุณมาบอกเป็นเหตุเป็นผล เขาก็จะใช้เหตุผลต้านคุณอ่าเขาจะใช้เหตุผลในการใช่ค่ะ คนเราเนี่ยตัดสินกันด้วยเหตุผลจริง แต่จริง ๆ แล้วลึกใต้เหตุผลมันมี feeling อยู่ในนั้นฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติวันนี้แทนที่คุณจะเอาทฤษฎีมาบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณเอา story มาครอบทฤษฎี แล้วค่อยเอาทฤษฎีตามมาที่หลัง โอ้โห อันนี้เปิดจิตเปิดใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า คุณลองนึกถึงสิคะว่าวันนี้เราตกเป็นทาสผู้ที่ นำเสนอเรื่องราวของชีวิตเขา แล้วก็เอา Product ของเขามาขายเรากี่อัน กี่เรื่องกี่คนสตีฟ จ็อบส์ วันนี้เรารู้เรื่องของเขาใช่ไหมคะ วันนี้เราเป็นทาส iPhone อุ้ย iPhone iPad โน้ตบุ๊กอะไรก็ตามที่เป็นของ Steve Jobs ใช่ไหมเราก็จะผ่าน story ของเขาว่าโอ้โห story ของเขามันผ่านอะไรมา ทุกคนรู้หมด Steve Jobs เคยโดนไล่ออก blah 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 ทุกคนล้วนมี story ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Product ของคุณสินค้าของคุณมี story มันจะทำให้คุณค่าหรือ value นั่นเองนะคะ ถูก up ขึ้น ถูกเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ นั่นจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่เราจะต้องมาพัฒนา skill นี้ และเหนือไปกว่าการขายของ story เป็นการบำบัดอย่างหนึ่งค่ะ ในที่ครูไปเรียนมานะคะ ที่อเมริกาเขาใช้ story สำหรับการ healing ค่ะ เพราะเวลาที่เราได้เล่าเรื่องอะไรบางอย่าง มันจะทำให้ไอ้เรื่องที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เบาลงได้ เรื่องที่เราเคยอาย เราซ้ำๆมันก็เริ่มโอเคใช่ไหมคะ ฉะนั้นการเล่าเรื่องมันคือการที่ทำให้เราขุดเจาะลึกลงไปในตัวของเราเอง และสามารถถ่ายทอดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ นี่คือความดีงามของการเล่าเรื่อง พร้อมหรือยังคะที่เราจะเดินทางสู่การเล่าเรื่องแบบเต็มรูปแบบ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ